Feel I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights all went down in Massachusetts the day I left her standing on her own. Tried to hitch a ride to San Francisco. Gotta do the things I wanna do. And the
ทำไมแต่งตัวซะหล่อเลยคะ ไปแค่ Whole Foods เองฮะ <laughs> ดูเสื้อหน่อยสิที่รักหันมาสิ <laughs> นีน่าอยากไปด้วย แต่ไปด้วยไม่ได้ค่ะ โอเค อยู่บ้านนะคะลูกอยู่บ้านกับพี่ๆมอมี่จะไปตลาด เขาไม่ให้หมาเข้าไป อยู่บ้านนะคะ พี่โคโค่นี่นะ โอ้ยดูโคโค่ อยู่นี่นะคะ เป็นเด็กดี โอเค เขาไม่ให้หมาเข้าไปค่ะลูก หนูด้วย ไปก่อนนะคะ อ๋อ ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วค่ะ ฝนจะตก แต่ว่ากำลังจะขับรถไปซื้อของที่ Whole Foods ค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยอยากทาน <laughs> ก็ต้องตามใจซะหน่อย ดูสิคะดูความเขียวสิ อันนี้จะเป็น walking trail ค่ะเนี่ยเนี่ยเข้าไปข้างใน โอ้โห แต่ตอนนี้ไม่กล้าเดินค่ะ เพราะว่า ticks เห็บเยอะหมัดเยอะค่ะ ถึงแล้วค่ะ ฝนก็จะตก <coughs> ของอาจจะราคาแพงนิดนึง แต่ก็มีคุณภาพ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราต้องเลือกเองค่ะ แต่ที่พี่ชอบมาก ๆ ที่สุดก็คือ Trader Joe's ค่ะ แต่ Whole Foods ก็ก็ใช้ได้เลยล่ะค่ะ ดูสิคะมืดมาเลย ตอนนี้วนหาที่จอดรถ เราโชคดีเราสามารถจอดตรงนี้ได้ Handicap ค่ะ ฝนก็จะตกน้ำต้องเอา เนี่ยค่ะ เอารถคันนั้นอ่ะ เดี๋ยวเขาลมมันมา คือมันมืดไปเลยค่ะตอนเนี้ย มืดหลักหวังว่าถ้าเราช็อปเสร็จแล้ว <laughs> คือแบบว่าฝนจะไม่ เนี่ย ฝนจะไม่แบบตกลงมา เสียงฟ้าร้อง ทำไม you oh my god อ่ะ
สิบสี่เหรียญ
สิบสี่เหรียญก็เท่าไหร่เงินบาทไทยอ่ะ
อ๋อ เอ่อ
อันนี้ get this one this one อันนี้
ไม่ใช่
ห้าเหรียญเก้าสิบเก้า Coco Ground turkey ninety-nine percent. Come here, honey, get this for Coco, honey. ค่ะ ออกไปไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย lightning ที่รัก <laughs> ถ้าเรามี Amazon แอปนะคะ แอป Amazon เราสามารถได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์แต่ตอนเนี้ยโอ้ยเมื่อกี้ตามันแลบ อุ้ยที่รักที่รัก อุ้ยฝนตก อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ที่รักผู้เสียสละ โอ้โหนางเร็วมากเลยอ่ะ <laughs> ตกจริงๆด้วย Thank you, sweetheart. Thank you. ก็จะประมาณนี้ค่ะ คือนางอยากทานสเต็กพี่ก็จะมาซื้อให้ แล้วก็ซื้ออะไรที่นางอยากทาน กลับไปบ้านก็จะแบบว่าบางทีถ้าซื้ออย่างเงี้ยจะถูกกว่าเยอะ เพราะว่าเวลาเราไปซื้อผักสดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราใช้ไม่ทันมันก็จะเสียอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ได้เอ่อ turkey ค่ะ ให้น้องโคโค่ด้วยเพราะว่านางอ่ะ แพ้ไก่กับไข่ค่ะ ถึงได้ค่ะรับค่าหมอ ค่ายาหมอที่นี่แพงมากพี่ขอบอกค่ะ พี่คุณสามียังต้องใส่มาสนะคะ เพราะอย่างที่ทราบคือนางยังต้องรักษาแล้วก็ตอนนี้คือภูมิต้านทานของนางไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เพื่อถึงแม้โควิดจะซาหรือว่าวัคซีนจะมีแต่ว่ายังก็ต้องใส่เอาไว้อยู่ค่ะ ค่ารักษาพยาบาล น้องหมาที่นี่นะคะ น้องหมาที่แมวแพงมากพี่เข้าใจแล้วทำไมเขาบอกว่าใครที่มีหมาเนี่ยนะ เศรษฐีเชื่อแล้วว่าเศรษฐีว่าต้องมีตังค์อย่างเมื่อวานพาน้องโคโค่ไปอะค่ะเอ่อ how much did we pay for Coco yesterday? three hundred fifty dollars, right?
Three twenty-four.
อ่าสามร้อยยี่สิบสี่เหรียญค่ะ แค่เพราะหูน้องอักเสบแล้วก็ไปฉีดยาแก้แพ้ แค่เจอหน้าคุณหมอก็ถูกชาร์จไปเรียบร้อยแปดสิบเหรียญค่ะ ลองคิดคำนวณเป็นเงินไทยเองเนาะ วันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ของถ้าถามที่เนี่ยมันก็จะสะดวกสบายกว่าเยอะกว่าบ้านเราใช่ไหมคะ ก็เหมือน อ่าถ้ามีตังค์อย่างบ้านเราไปกรุงเทพไปเมืองใหญ่ก็ไปซื้อที่ท็อปใช่ไหมคะ หรือว่าเอ่อที่ไหนก็ไม่รู้ว่าพี่ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่เวลาอยู่บ้านนอกเราเหมือนที่เคยเห็นในคลิปเก่าของพี่คือเราจะไปที่ตลาดสดใช่ไหมคะ ถ้าฉุกเฉินก็จะไปที่แมคโครอย่างเงี้ยเวลาซื้อของเยอะๆแต่ส่วนใหญ่คือตอนที่เราอยู่บ้านนอกอ่ะเอ่อเราจะมีผักปลูกเองชาวบ้านเอามาให้ อยู่กันแบบพี่แบบน้องเหมือนย้อนยุคกลับไปเลยค่ะ คือไม่ได้มาซื้อของชอบอะไรแบบนี้ อันนี้มันก็สะดวกสบายสะอาดสะอ้าน มันก็เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยพี่เลยขอบคุณและเห็นคุณค่าชีวิตที่มันเรียบง่าย แล้วก็ชีวิตที่แบบบ้านๆธรรมดาของเรามากๆเลยอะค่ะ สุดท้ายฝนตกฝนตกจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ <laughs> พี่ต้องกลับบ้านแล้วก็เอาของจัดการให้เรียบร้อยทำอาหารคุณสามีคุณลูกๆ คุณลูกๆ ลูกหมาลูกแมวนะคะ อี พี นี้ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาติดตามเอ่อคลิกไลค์ subscribe คอมเมนต์แล้วก็คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันตลอดเลยขอบคุณมากนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ